เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดในเวลานี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ มาดูซิว่าในเวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ สักนิดนึงก็แล้วกันนะ ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบนะคะ ไพ่หมายเลขสี่สิบสอง ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ด ไพ่หมายเลขเก้าสิบหก ไพ่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ แล้วก็ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบสอง อ่า จากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ อ่า เป็นสถานการณ์ในความสัมพันธ์เนาะ ก็ต้องบอกว่าคือความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนคุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะ เคยปล่อยมือกันไปนะคะ เคยมีการยุติความสัมพันธ์กัน มีการห่างกันไป มีการพักความสัมพันธ์กันไปนะคะ หรือมีสถานการณ์ของตัวเลือกทางเลือกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าในณขณะนี้นะคะ ได้มีการวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าตามสถานการณ์นะคะ ได้มีการวนกลับมาหากันแล้วนะคะ แล้วความสัมพันธ์น่ะก็เรียกว่ากำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ กำลังผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน กำลังผ่านสถานการณ์ที่มันยากลำบากไปด้วยกันนะคะ กำลังปรับปรุงความสัมพันธ์ กำลังปรับตัวนะคะ เพื่อให้เข้ากันได้มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในณเวลานี้แม้ว่าจะยังมีความอึดอัดอยู่บ้างนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ แม้ว่าจะมีสถานการณ์บางอย่างทำให้ไม่ค่อยมั่นใจว่าเรานะคะจะสามารถที่จะเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย คุณทั้งคู่นะคะ ก็พร้อมนะคะที่จะเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันให้ได้นานแล้วก็ได้ไกลที่สุดนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานความสัมพันธ์ออกมาดีมากๆนะ หรือนะคะบางคนเนาะอาจจะรอให้เขากลับมาใช่ไหม บีบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเขาก็มานะคะ ถ้าถามว่าใครของใครยังไม่มานะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยบีมองว่ามีการกลับมาแล้วนะคะ มีการกลับมาพูดมาคุยกันแล้วเนาะ แต่ว่าแค่บางครั้งมันอาจจะยังมีบางมุมนะคะ บางสถานการณ์นะคะ ที่ยังไม่สามารถเปิดใจคุยกันได้ทั้งหมดอะนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังพัฒนากันอยู่นะคะ อ่ามาดูซิว่านะคะในเวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดนะ คือตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองน่ะเหมือนเขาทำงานสองอย่างเลยนะอืมหรือเขาอาจจะเป็นคนสองบุคลิกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่บีมองว่าตัวของเขาเองน่ะดูเป็นคนค่อนข้างยุ่งๆมากๆเลยนะคะในการจัดการชีวิตนะแล้วเขาเองก็อยากจะบอกกับคุณว่าแม้ว่าในตอนนี้นะคะ อะไรหลายๆอย่างทำให้เราห่างกันนะคะหรือเราคุยกันน้อย แต่เขานะคะก็ยังสนใจชีวิตของคุณอยู่นะ แล้วที่สำคัญนะคะเหมือนตัวของเขาเองนะคะในณเวลานี้นะคะเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าในช่วงนี้นะเขาค่อนข้างยุ่งจริงๆนะในช่วงนี้เขาไม่สามารถที่จะแบ่งเวลานะคะได้เหมือนเดิมคือก่อนหน้านี้นะตอนที่กลับมาหากันใช่ไหมบีก็มองว่าเขาน่าจะแบ่งเวลาได้นะคะเวลาทำงานกับเวลาที่เขามีให้กับคุณแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยในณเวลาเนี้ยดูเหมือนชีวิตของเขามันค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวุ่นวายมากขึ้นนะคะเหมือนการทำงานของเขามันมีการเติบโตนะคะไปได้ไกลมากกว่าเดิมอะ หรือเขาเองนะคะกำลังเรียนรู้นะคะกำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่มันเลยทำให้เขานั้น ไม่สามารถที่จะให้เวลากับคุณได้เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เขาอยากจะย้ำและอยากจะบอกกับคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาเพียงคนเดียวนะคะคุณคือคนที่เขาเองอยากจะเดินร่วมเส้นทางความรักด้วยคุณคือคนที่เขาเองอยากจะมั่นคงแล้วก็อยากที่จะมีทุกๆอย่างด้วยกันในอนาคต แม้ว่าในเวลาเนี้ยนะคะความสัมพันธ์น่ะมันจะดูเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันหรือเขาอาจจะรับปากกับคุณว่ากลับมาในครั้งนี้นะเราจะมีเวลาให้เธอมากกว่าเดิมแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเวลาที่เขาเคยให้นะคะมันก็ค่อยๆลดลงไปจากภาระหน้าที่ของตัวเขาเองแต่สิ่งที่เขาอยากจะย้ำแล้วอยากจะบอกนั่นคือการที่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขายังห่วงใยคุณเขายังรักคุณเหมือนเดิมเขายังต้องการคุณเหมือนเดิมแม้ว่า สถานการณ์รอบตัวจะทำให้เรานะคะห่างเหินกันในตอนนี้นะ อ่าเนี่ยค่ะแล้วที่สำคัญเลยอ่ะมันเหมือนกับในช่วงนี้ตัวของเขาเองนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องในเรื่องของสุขภาพด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะมันทำให้เขาเองรู้สึกว่า ตอนนี้เขากังวลนะคะกับสิ่งที่เขาเจอเขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถที่จะผ่านมันไปได้ทั้งหมดหรือเปล่าแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ กับคุณนะคะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังคงเป็นคนในใจเสมอคุณก็ยังเป็นคนที่เขาเองสนใจนะคะยังคงเป็นคนที่เขาวางแผนอนาคตวันข้างหน้า ร่วมกันกับคุณ เพราะว่าบางคนน่ะเขาน่าจะมีการทำงานที่ค่อนข้างต้องฝ่าฟันนะคะ มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะ บางคนทำงานเป็นคุณหมอเป็นพยาบาล บางคนทำงานฟรีแลนซ์นะคะ บางคนเป็นข้าราชการ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การเดินทางนะคะ อ่า หรือว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ คือไพ่ออกมาในลักษณะที่เหมือนเขาทำงานสองอย่างอะค่ะ คือเขาเป็นคนที่ ต้องการความมั่นคงให้กับอนาคตของตัวเองนะ แล้วเขาก็เหมือนกับมีเป้าหมายอะค่ะ อืม เขามีเป้าหมายนะคะ แล้วเขาก็อยากให้ทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นความสุขที่มันจะอยู่กันไประยะยาว เขาไม่อยากให้เราต้องมากังวลในเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะ เขาไม่อยากให้เรามาผิดใจกันในเรื่องสิ่งที่เราแบบควบคุมมาได้ตรงนี้ เขาอยากที่จะให้ทุกๆอย่าง สามารถที่จะดูแลกันไปอะค่ะ ได้ตลอดในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูพี่นางฟ้าสักนิดนึงนะ อืม ช่วงนี้นะห่างกันอยู่จริงๆนะคะ มีการคุยกันน้อยจริงๆล่ะค่ะ แต่ว่าทุกๆอย่างนะคะ มันก็ยังคงชัดเจนนะคะ แต่สถานการณ์บางอย่างน่ะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ มันจะยังไม่สามารถชัดเจนนะ ในความสัมพันธ์นี้น่ะ แต่เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกอย่างมันจะปรากฏชัดเจนขึ้นมาเอง บางสิ่งบางอย่างนะคะ เราอาจจำเป็นต้องปล่อยนะคะ ให้มันผ่านไปเนาะ เหมือนสายน้ำที่มันไม่มีวันจะไหลย้อนกลับ หรือ หรือว่าเป็นเรื่องของอดีตที่เคยผ่านมานะคะ แล้วยังคงผิดหวัง ยังคงอึดอัดใจ ยังคงมีความรู้สึกไม่อยากให้อภัย พี่นางฟ้าก็ออกมาบอกว่า ถ้ามันไม่สำคัญ แล้วมันไม่ได้จำเป็นต่อการดำเนินความสัมพันธ์นะคะ ก็ให้ปล่อยมันผ่านไปนะ อ่า คุณและเขานะคะ จะมีการเริ่มต้นเส้นทางความรักเส้นใหม่ด้วยกัน ซึ่งบีมองว่ามันจะเป็นเส้นทางความรักที่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะคะ สนับสนุนการอุปถัมภ์กัน เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะ จากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ ไพ่ก็ย้ำเลยค่ะว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ จะยังคงสามารถที่จะไปด้วยกันได้ แล้วก็มีอนาคตที่มั่นคงรออยู่ในความสัมพันธ์นี้ อ่า มาดูราศีนะคะ ราศีวันที่วันเกิดนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่สามสิบ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสี่ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สุดท้ายตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่นะคะ หรือตัวเลขอื่นๆนะคะ ระหว่างคุณและก็เขานะ ใบแรกนะคะ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า แปดสิบเก้า สามสิบสอง แล้วก็หมายเลขเจ็ดนะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ